สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทย เช้าวันนี้คุณตาวิถีไทย พามาชมต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ท่ามกลางเสียงสกุณาร้องระเบงเซ็งแซ่อยู่บนต้นไม้เนาะท่านผู้ชมเนาะผู้ บ้างก็อยู่ต้นมะละกอบ้างก็อยู่ต้นมะม่วงเห็นไหมนี่บินเข้ามา เส้นเข้ามาใกล้ๆนะ โอ้คุณตาวิถีไทย วันนี้ มีเสน่ห์จันทร์โกเมนมารีวิวฮะสุดยอดเพิ่นว่าสุดยอด <laughs> เป็นต้นไม้มงคลเช้าเช้าวันอาทิตย์วันนี้ มาดูอะไรที่มันเป็นมงคลกับคักกับงามเนาะท่านผู้ชมเนาะ เสน่ห์จันทร์โกเมนนี่หลายคนอยากได้มาครอบครองอยากได้มาเป็นเจ้าของคุณตาวิถีไทยมีขายเบาะเสน่ห์จันทร์โกเมนนี่มีนะ และก็ตามอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะแยะมากมายราคาก็พอซื้อได้ แต่ถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่สิแพงนะแพง และก็เสน่ห์จันทร์ขาวคนกำลังตามหากัน เป็นเจ้าของครอบครองก็ยังมีราคาแพงอยู่นะก็พอหาซื้อได้สำหรับคนที่ชอบนี่ถือว่าบ่แม่นแพงนะ <laughs> แต่เสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์โกเมนตัวนี้ เป็นต้นไม้ที่ หาซื้อได้ง่ายนะตามอินเทอร์เน็ตมีขายทั่วไป ราคาก็พอหาซื้อได้แต่ความเป็นอัตลักษณ์ความมีเสน่ห์ ความเป็นต้นไม้มงคลนี่เท่ากันไหมเท่ากัน ขึ้นว่าต้นเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์อะไรก็แล้วแต่มีความเป็นมงคลทั้งนั้นเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ดำเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเสน่ห์จันทร์หอมและเสน่ห์จันทร์โกเมนนี่ มีไว้ต้นใดต้นหนึ่งก็ถือว่าเจ้าของนี่สิเป็นคนที่มีเสน่ห์ เวลาติดต่อ เกี่ยวกับธุรกิจการงานติดต่อเกี่ยวกับงานราชการหรือมันยังนี่เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้สิมีคนเชื่อ เพราะเป็นคนที่มีเสน่ห์พูด โอ้ เราเว้ามานี่ม้วน ฟังแล้วมันจับจิตจับใจ มีเสน่ห์คือเดียวกับคนที่มีเสน่ห์กับคนบ่มีเสน่ห์เว้านี่คนบ่มีเสน่ห์เว้ามันสิบ่อยากมีอยากไผอยากฟังโอ้จักเว้าหยังบ่รู้เรื่องเพราะว่า <laughs> อันนี้คือคนบ่มีเสน่ห์ โอ้บ่อยากเว้านำลาวดอกอีตานี่สั่งเพราะว่า <laughs> <laughs> แต่ถ้าคนมีเสน่ห์พูดนี่ รวมๆแล้วมีเสน่ห์นี่มันเป็นตาฟัง ติดต่องานธุรกิจหรือว่าเว้าอย่างมานี่เจ้าเว้าอย่างมานี่คนเชื่อคนเขาอยากฟังเจ้าเว้า แต่คนที่ไม่มีเสน่ห์นี่เว้านี่คนอยากเบื่อ บ่อยากเว้าบ่อยากเจรจาต้าอวยนำว่าง่ายๆไป คนที่ไม่มีเสน่ห์ติดต่อธุรกิจงานอะไรก็สำเร็จยากบ่อยากมีไผร่วม ลงทุนนำบางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทยแล้วทำอย่างไรถึงจะมีเสน่ห์ โบราณเพิ่นบอกว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เพราะฉะนั้นแล้วเฮาบ่มีเสน่ห์เฮาก็ไปหาต้นเสน่ห์มาปลูก <laughs> เพื่อจะได้เสริมเสน่ห์เนาะท่านผู้ชมเนาะเอาง่ายๆแบบนี้แหละมื้อนี้เช้าวันอาทิตย์มาพูดถึงเรื่องต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนนี่ปลูกไว้ในบ้านในเรือนสักต้นหนึ่งเพื่อเสริมเสน่ห์เสริมสง่าราศีของตัวเองเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละคุณตาวิถีไทย บ่ต้องพูดหลายยายห่าง จบคลิปนี้ผมสิไปหาต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนมาหรือเสน่ห์จันทร์อะไรก็แล้วแต่มาปลูกเพื่อเสริมเสน่ห์ของตัวเองถูกต้องท่านผู้ชมเอาแล้วเนาะสำหรับวันนี้เอาสั้นๆง่ายๆเช้าวันอาทิตย์ พร้อมท่ามกลางเสียงสกุณาร้องจิบจิบจับจับนะอยู่รอบข้าง <coughs> แล้วก็ บรรดา พฤกษ์ไพรพนาบรรดาต้นไม้มงคลที่กำลังสะพรั่งออกเนาะ ตอนเช้าๆสดใสอาทิตย์สดใสในวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 เนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับพระเอกของเรื่องเช้านี้ก็คือเสน่ห์จันทร์โกเมนครับ ท่านผู้ชม